กินเสร็จก็รีบออกไปซะ
ทำไมมาไล่ป้าล่ะ
ประสาท
แล้ววันนี้ทำไมไม่มีหมู
ทำไมล่ะ มาขอกินข้าวฟรีทุกวัน เขาให้กินแค่ข้าวก็ดีแค่ไหนละ ยังจะมาขอกินกลับอีก จะกินก็รีบกิน ไม่กินก็ออกไปซะ จู
ป้าคะ ขอโทษแทนพนักงานด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำมาให้ใหม่นะ
แต่ว่าเจ้านายคะ เจ้านายคะ นี่ป้าเขาก็มาขอกินฟรีจะครึ่งปีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีกว่านี้ก็ว่าไปอย่าง แต่นี่เศรษฐกิจก็แย่ลงทุกวัน ร้านเราก็ลำบากมากพออยู่แล้วนะคะยังจะมากินฟรีอีก
ไม่เป็นไรหรอกจู ถึงเราจะลำบากแค่ไหน ก็ลำบากสู้ป้าเขาไม่ได้หรอก ป้าเขาน่าสงสารนะ เขาอยู่ตัวคนเดียว ต้องเก็บขวดขายทุกวัน อะไรที่เราช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือกันไป
เข้าใจแล้วค่ะ
เอ้า ป้าหายไปไหนแล้วอะ ป้าคะ ไม่เป็นไรหรอกจู ป้าเขาก็ลำบากจริง ทุกวันเขาต้องเก็บขวดขายเขาน่าสงสารมากเลยนะ ป้าเขาน่าสงสารนะ เขาอยู่ตัวคนเดียว ต้องเก็บขวดขายทุกวัน
เจ้านายคะ
นี่เป็นเงินเก็บหนึ่งปีของป้า ขอบคุณที่ให้ป้าได้กินข้าวในทุกๆวัน ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ป้าก็อยู่รอดมาได้ เพราะความช่วยเหลือของเจ้าของร้าน